ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่วันก่อนไปซื้อขนมมา วันนี้เราจะมาเตรียมขนมใส่ไข่กัน พออีกไม่กี่วันก็จะโพสต์แล้ว เย่เย่เย่รออีสเตอร์มานานแล้วทุกคน ใบกับเจ้าออนอยากกินขนมจะแย่ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาช่วยกันแกะขนมเพื่อที่จะใส่ลงไปในไข่กัน แบบนี้แบบนี้เลย เจ้าออของเราเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็บอกว่าหม่ามะออยากช่วยใส่บ้าง <laughs> น่ารักจะดิง และแล้วก็เสร็จนะคะสำหรับไข่ใบใหญ่ใบแรกของเรา ยังเหลืออีกสองใบเล็กเนี่ยใบกับเจ้าออเนี่ยก็รีบช่วยกันเอาขนมใส่ลงไปเลย
อยากกินอันนี้
โอ้แล้วดูไข่เราอ๋อไข่เราทั้งสามใบ เห็นไหม ไข่เราเยอะมากเอาชอบไหม
มาเยอะเยอะหน่อยก็อยากกินอ่ะ
อ๋อ ไข่ทั้งสามใบของเรา ไข่ใบใหญ่ขนมเราเต็มเลยแล้วก็อันนี้ไข่ใบน้อย
อันนี้จะมี
เอาอุ้มติเอาอุ้มไข่สองใบนั่นติหันมาติว้า
ทำไมนี้ไอไปใหญ่อันนี้อันเล็ก
ใช่เอาชอบไหมขอขอดูใบเล็กหน่อย <coughs> น่ารักมากเลย อีล่าอยากเล่นด้วยเด้อ <laughs> ขอดูใบนี้หน่อยใบนี้ก็แต่เอาชอบไหมอุ้ยระวังไข่หล่น เอาชอบใบไหนที่สุดลูกแล้วมีสามใบเห็นไหม
ชอบแบบนี้
โอเค เอาชอบเอาชอบใบเล็กหม่าม่าชอบใบใหญ่ <laughs> อุ้มไหวไหม โอ้ไข่ใบใหญ่มาก <laughs> เอาดุกดิกดิเอาทำดุกดิกดิ นึกดิ <laughs> มาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้ลูกน่ารักมากเดี๋ยวอีล่าแย่งไข่นะ <laughs> แม่ถ่ายคลิปบอกกันนะเดี๋ยวไข่ตก ว้าวใบใหญ่มากทุกคน
พอจัดไข่เสร็จเจ้าออของเราก็ซดขนมไปเลยค่ะ ตามสเต็ปนางแหละทุกคนขนมมาที่หนึ่ง
เอาไข่ไปไหน เอาไข่ไปซ่อนเหรอ เอาไปซ่อนเหรอ ฮะ เอาไปซ่อนไว้ตรงไหนคะ โอเคไว้ตรงนั้นเหรอระวังตกนะ โอเคไว้ตรงนี้ไหม เออ กระต่ายน้อย ทุกคนเราลืมใส่ป๊อปคอร์น มันใส่หมดไหม ดูขนมเต็มเลย อีล่าอยากกิน อีล่าอยากกินไข่ไหม อีล่าอยากกินไข่ไหม
ภารกิจต่อไปก็แค่รอให้ถึงวันอีสเตอร์ เดี๋ยวยังไงพี่ใบมาอัปเดตให้ดูนะคะ